สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อคือมื้อนี้เนาะน้องบอมน้องยูเฮ็ดเวียกเหือนเนาะคือ
เฮ็ดเวียกงานปกติแล้วพากันเลี้ยวมาเห็น
แม่นเฮ็ดเวียกเหือน พากันเหลียวมาเห็นคือนี่เฮ็ดอยู่ข้างเหือนของเฮาที่เฮาเอาโขนมาเมียนนะ
ที่แม่เอาโคนมาไว้หั่นแหละ
แม่น ตอนนี้คือแบบออกหลายแหงเนาะสามสี่มื้อหลังมานี่คือแบบ
สี่ห้ามื้อ
เออสี่ห้ามื้อหลังมานี่คือแบบทางฮ้อนทางเอาเนาะเฮ็ดให้เฮ็ดอ่าเฮ็ดตาบกับเฮ็ดขอนออกแบบนี้เนาะทุกคนคือบอกเลยเลยว่าเฮาสิเก็บไปแกงแล้วสิไปเซาะอีกเนาะคือบ่เซาะที่บ่น้องบอมน้องยูได้สุดแล้วคือได้บักหลาย
อืมเฮาสิพากันไปเบิ่งบ่อนนั้นเนาะ
แม่นพากันไปเบิ่งบนนั้นเนาะ
บ่อนอัน ตอนจุเฮาได้สุดแล้วนี่นะ
แม่น
คือสิออกเนาะบ่อนนี้ออกล่ะ
แม่นและตอนก่อนอื่นเนาะเฮาสิมาเก็บเฮ็ดอันนี้ไปไว้แกงก่อนเนาะเพราะว่าอ่าเฮ็ดนี้ก็คือบอกเลยว่ามันก็เริ่มแบบพอดีกินขนาดซ้ำนี้นะ
อืม
พอดีแซ่บ
อยากแก้แล้วได้นี่นะ
อืมบางอันก็อยากแก่ละเอ้ยเพราะว่ามันเอาค่ะฝนตกนี่มันคือสิอ่อนอยู่
แม่นเอาแบบบ่มีลมเลยเนาะว่าบ่
อืมเป็นสิสลบนะ
เห็นไหมโอ้หลายแหงพี่น้องเอ้ยขอนคือว่าออกลายเนาะสุดแล้วนี่พวกนี้บ่ออกลายก็บ่น้องอยู่
หมดเลยบ่ออกเลย
อย่า เฮ็ดแบบนั้นแน่ อ่ะพี่ขอนออกมาให้
เออในนี้ตัว
นี่นี่อยู่ทางพี่นะ ทางพี่นะ ฟื้นไม่คอนนี่นะเบิ่งแม่ทางเทิงพี่ก็มี นี่ เก็บช่วยกันเนาะเพราะว่าฮ้อนแหง
จะพาไปบึ้งบนไม้
แม่นแล้วฟ้าไปเบิ่งบอลใหม่เพราะว่าน้องยูตอนนี้น้องยูสิให้แล้วมันฮ้อนแหงทุกคนอยากให้ทุกคนไปเบิ่งอัน
มาแต่เก้าโมงมาละ
แปดโมงหกโมงตะเวนออกละช่วงนี้นะ หกโมงจับตะเวนออกละแล้วก็ เจ็ดโมงฟ้าแดดแปดโมงก็เริ่มฮ้อนละเก้าโมงแห้งฮ้อน สิบโมงแห้งบ่ว่าสิบเอ็ดโมงแห้งเป็นป่านเดือนแล้วแหละมึง
ก็
มึงขันโฮม
ตัดลงสู่ชีวิตละ
ขันโฮมสุดสวิตขนาดมึงเป็นเพิ่นเบิ่งดีๆดูดู
โอ้
งามเนาะเอตาบนี่นะ จะพากันมาเก็บซื้อกันเนาะคือ มึงไหมพี่น้องเอ้ยแม่นแต่อันงามๆนี่นะ ผู้ที่แก่ในซ้ำนี่นะ
อืม
คันก่ายนี่ไปฮอดตอนแหลงแล้วบ่เป็นตะกินละมัน
ยำยากละ
อืมอยากแก่ละ
อยู่ไปยำยาก
อันอันนี้มันเฮ็ดอันนั้นก็ เฮ็ดอัน กระด้างตีนปอกอุ้ยบ่แม่นเฮ็ดแม่นละเฮ็ดกระด้างตีนปอกถ้าว่าแก่นี่จะกินบ่ได้เนาะมันขมถ้าแก่นี่ เดี๋ยวสิพากันเก็บก็เนาะแล้วก็สิมาเบิ่งว่าได้หลายบ่บ่อน
เอาคันโฮมบ่อีกงัว
บ่อนนี้เนาะ
ตอนนี้เราก็เก็บมาได้เนาะคือบอกได้เลยว่าเกือบเต็มกระตาซ้ำนี้ก็พอกินแล้วได้คันว่าเราสิเอานะ
เออ แม่น
ซ้ำนี้พอกินแล้วแต่ว่าคาดว่าเราสิจงบอนที่เราเห็นโตสุดแล้วเลยนะกระโตสุดแล้วนะกระยานมันสิเก็บนี่เนาะทุกคนเราก็เลยว่า
ยายมันออกหลายแล้วเฮาเสียดาย
แม่น เราก็เลยว่าสิไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งกันว่าสิได้บ่เพราะว่า
สุดสุดก่อนหันสุดก่อนหันเนาะเฮาไปเบิ่งหันเน่า
แม่น เป็นตาสะโอนขนาดป๊อเป็นปุ่มขาวเจือเลยไปเบิ่งสุดนี้ไปลุ้นนำกันว่าสิได้หลายบ่เนาะทุกคน
ตื่นเต้นเนาะ
ไป อืม
ยายมันออกคือแบบสุดแล้วนี่แหละ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะคือเอาสิเอาตัวนี้เมียนก่อนเดี๋ยวไปเจอกันยืดคอนไอ้นันเด้อ
คือตอนนี้เฮากลับมาฮอดแล้วเนาะแต่ว่าหาเอารถทีบมาเด้อมื้อนี้คือมันมันไกลเนาะเฮาก็เลยเอารถทีบมาแต่ว่ารถทีบนี่ไปบ่ได้ละฮอดแต่นี่เนาะทุกคนแล้วเฮาก็สิพากันย่างไปเนาะน้องอยู่เนาะ
เอามีดมาบ่ฮู้ว่าสิได้อันเดียวต้องเอามีดมาเกี่ยมไว้พร้อมซื่อๆทุกคน
อืม อุปกรณ์คือมีดและกระถง จะพากันไปเบิ่งเนาะบ่ฮู้ว่าสิออกบ่สิบ่สิออกบ่
ไปเบิ่งเห็ดตาบเพราะว่า
เออเลาะเบิ่งเห็ดตาบก่อน
เพราะว่าชาวบ้านน่ะนะอ่าไปเอาเห็ดตาบอยู่แคมน้ำสารเนาะผู้ใดก็จนได้แบกได้เปมาส่วนเฮาคือบ่ได้กิน <laughs> คือแถวนี้บ่ส่วนส่วนหลายบ่มักออกมันเพราะมัน
อันนี้อยู่แคมน้ำห้วยอันนี้นะ อูบ่แต่ละปีออกเด้อแต่ว่าปีแต่ละปีหันบ่น้ำสารบ่ออก บ่อนเฮาพี่ออกก็แต่ว่าปีนี้แปลกไปซอกบ่อนจังซี่พัดบ่ออกไปซอกบ่อนน้ำสารพัดออก แม่นเห็ดตาบบ่อันนั้นขาวๆหั่น
อือเห็ดอะไรที่นั่น
แม่นว่ะ
โอ้เห็ดอันนี้ ไอ้คนสิแม่นก็แม่นเด้อ
สิเด้อ
เออเห็ดตองฝุ่น
เห็ดตรงฝุ่นเห็ดตองฝุ่นทุกคนคือเฮามาอ่าและฮอดระยะทางเนาะ
อืม แล้วคือว่าเอาไปบ่
คือเออเนาะย่านเพิ่นเอาเลยแหละเบิ่งหั่นเบิ่งไหมเพิ่นจะว่าไปตัดหญ้าอยู่หั่นไหม ทุกคนเพิ่นไปตัดหญ้าอยู่หั่น
มันจะไม่มันเป็นคนลาวหรือเราสู้กันเลยเขาเอามาอาชีวะอีก มาเฮ็ดอย่างเนาะ
เอาอีมันพักไอ้ข่าวเขาอยู่
เนาะมันก็เสียยาอยู่
เจ้าของให้นี่ติ
เออ
โอ้กับเตะกระโต
เนี่ยคนดูนะ
เพิ่นเอาเลยติบอก
มันเอาเอาดูบ่แห้งขึ้นมากแค่
เอาน้ำ
เอาค้อนออกไปเลย
ป้าเออออกออกออก
โอ้ อืมอืมอืม
ออกออก
อืมออกไปอยู่
แล้วเพิ่นเอ็นอันเดียวนี่นะ
อืม
เออกำลังจูง นี่ เออออกแท้ออกแท้ เพิ่นเฮ็ดอันเดียว เฮ็ดหยังหั่นน่ะ ทางทางที่ เออเฮ็ดให้หวะ อันนี้ก็แม่นให้เจ้าว่ะ เออเพิ่นซีดยามาฮอดพี่ว่ะ แถวนี้เพิ่นก็ซีดว่ะ อ้าว <laughs> โอ้ บ่ซีดติแถวนี้
ไม่เห็นบอก
<laughs> ฮะ อ่ามาซอกเก็บเห็ดขาว โดย บ่เฮาอยากรู้ว่าอันบ่อนนี้เพิ่นซีดบ่นะเพราะว่าเห็ดบ่อนนี้ออกแล้วเฮาย่านเก็บไปแล้วถึกซีดยานะ เออ ป้าพี่น้องเว้ยเฮ็ดออกหลายขนาดเนาะแต่ว่าเราสอบถามเพิ่นเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่าซีดบ่ <laughs> น่าจะบ่ซีดหรอกเนาะเพราะว่าอันนี้บ่แม่นให้เพิ่นแต่เป็นห้องเมืองเนาะ ออกบ่น้องอยู่ แม่กำลังออกพี่น้องเอ้ย เว้ยกำลังออก สิเด้อสิเด้อ ตอนแรงตอนแรกมาเอาพอดีคัก มาบ่
เด้อเต็มไปเลย
เออเนาะ
มันมีอีกแล้วเราจะเก็บเห็ด
ป้า ป้า ออกอีกละแบบนี้น่ะ นี่เนาะ คุณนะ นี่
นั่นเยอะมาก
เก็บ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 อุ้ยแม่นเด้อเออกันเดี๋ยวตะบุงติดหัว
หอยอย่าเว้าได้เก็บไปแล้วได้
เพิ่นบอกเพิ่นบ่ฉีดยามาฮอดพี่ดอกเนาะเพราะว่าแถวนี้ข้ามน้ำเนาะ
บ่บ่ อืม
ที่จริงเขาเพิ่นสิถามเขาว่ามาเฮ็ดหยังก็บ่ถามเพิ่นเฮ็ดหยัง ตลกขนาด
การตัวตัวเองเป็นเจ้าของให้เพิ่นนี่ได้เฮ็ดหยังหั่นน่ะ
เออ เฮ็ดหยัง
บางคน บางคนถามไม่ตกเจอตัวเองเป็นเจ้าของให้แท้ๆแต่คนบ่ถามเขามาเฮ็ดหยังเขามา
ที่จริงตุบบ่ได้เป็นของให้แต่โทรมาย่างมาแล้วมาเห็นเพิ่นและถามว่าเฮ็ดหยังหั้นนะที่จริงเพิ่นนั้นจะเป็นคนถามเฮา มาเก็บผักว่ะบ่เห็นยอดผักอย่างยอด
มันแค้นเนาะ
เออมันบ่ฝนตกแล้วมันกระแดงเพราะมันมันแค้น เบิ่งแม่อันโตที่อันบ่ฝนตกหั้นนะมันแห้วตายเลยเห็นบ่
อยู่ฟากนั้นคือสิออกได้ถ้าเมืองตา
เหม็นเนาะ
มิ่นอะไรบ่
เหม็นคือเครือต้นไม้
เห็นเอาเขือติดมานำบ่ นี่จะเขือ
อืม
มันเป็นเหยียบขี้มา เนาะหัวใจเขานี่ก็แบบ
ปกติแถวนี้มีตัวทากก็
เอ้ย นั่งให้ดูล่ะ
บ่แต่ว่ามันบ่อู้ตัวยังตัวยังเอ้ยปิง
เมียจะบ่บอก
เออปิงสิบ่เออ
ปิงเออ
มันยังมันยัง
มันยังไม่มันยังไม่ยังไม่ยังไม่ไปดิ
เอ้ยโอ้ นี่แต่มันบ่กัดไปเซ น้องอยู่ให้น้องบอมเซนำอยู่
เออ นี่ดิเห็นบ่
อืม ทุกคนเห็นบ่ทุกคนดินี่นี่นี่นิ่งเงียบเงียบนี่เนาะ ตัวบางง่ายๆโอ้ย คิดว่าสิบ่มีปีกอะได้มาแต่ละเทื่อโทรนำจะว่าอันเถอะ มาเด้อควรเอ้ยควรมาอายาวมาเฮือนน้ำพ่อน้ำแม่น้องนุ่งเด้อเอินอีกนะ
จะสี่กัดตัวเดียวนึงก็เออคนเป็นลมที่ตาย
บ่ปกติคิดว่าสิบ่มีปีกเลยบ่สั่งบ่เลยเตรียมเลยบ่ได้เตรียมใจไว้นะ เตรียมใจไว้เพื่อปีงกัดมันมันกัดแล้วว่าตื่น
นี่เงียบมาไหม
โอ้มันก็อันงามๆเนาะ
อืม
อยู่เหนือคุณน้องอยู่ ไปพากันแบกค้อนนี่เหมือซะ
เอาไปปลูกอยู่เฮือน
อืม กำลังแสบเนาะมึงไหม แต่ว่าสุดแล้วที่เขามาเอานั้นงามกว่านี้เนาะ
อืม
ลายกว่านี้อีกสุดแล้วเขามาเอา
เต็มเลย
อันนี้มาเบิกไม่มืออื่นมือหืนเจ็บอีกเดี๋ยวถ้วยนึงอีกนี่ เบิ่งดูได้ไล่หรอวะ โอ้ได้ประมาณถ้วยนึงแล้วเนาะ
อืมดึงน้องบอมเหยียบ
คันว่าบ่ออนเซน้ำเออคันว่าโค่นบ่เซน้ำพื้นมันก็คือออกลาย
เอออะไรก็คนอันนี้ สมัยนั้นน้องยูมาน้องยูเห็นแต่โคนเดียวอันนี้เนี่ย
อืม
เราไปเอาตัวยอดปลายเนาะ
เออแล้วเราไม่ได้ไปเอาเหนือพุ่นเนาะ
อืม
นี่เจ็บไหมนี่นะ
หมดละ
อืม เหมือนว่าเออว่าสัน
ดูดิ นะดอกใหญ่ใหญ่เป็นตะสะอ่อน
บ่ท้อตอนเฮามาเก็บอันนั้นจี้ นอน
ไม่สวย
คนแลนแล้วบ่ฝัน เดี๋ยวเด้ทางโซนพี่ได้ อ่ะ นี่อันนี้เลยอันนี้เป็นบซีดมาฮอดสินี่เป็นซีดมาฮอดนี่ได้อยู่ มันเงาๆมันเศร้าๆอืม
เออมันมันอยู่ลูกที่มันบ่ฮอดดอก แต่ว่าอะคอนไอ้ตัวอยู่ต้นมันบ่เอา
อืมซีดแน่นอนอันนั้น ก็ออกได้ละเนาะหักบ่ออกลายสุดแล้วนี่ออกลายค่ะออกลายคือสุดแล้วนี่ให้กันเลยเพราะว่าเสียดายดิ สุดนี้บ่ออกลายเท่าสุดแล้ว
งามเพงามว่าไหมดอกบักใหญ่ๆนะ
โอ้ถอกไง
เป็นตาสะอ่อนกัดนุ่มนะ กินแล้วนุ่มเต็มปากเลย ละมุนละมุน
ละมุนละไม
นี่แม่นเด้อละมุนละไม
อ้าวก็คำศัพท์เอง แถวนี้มันจะมืดๆนิดนึงนะเพราะว่ามันอยู่กองขอน อันตรายขนาดดีแต่บนอนเก็บเนาะ
ว่าสินอนอยู่
<laughs> คือบนอนเลย
ยานจะปีนกัด
<laughs> จากน้อยเดียวอันสุดน้ามันยับออกไปมันมันยับออกไปออกอยู่หนึ่งไปแหละ
นะงามเลย
งามเนาะเนาะ
อืม
อ๋ออยู่บนโซนๆเป็นงาม
ทุกคนรู้บอกว่าน้องบอมเฮ็ดหยังหั่นคือน้องบอมว่าย่านเขาเจ้ามาเห็นเนาะก็เลยว่าต้องเอามาเบิ่งไม้ทุ่มๆมันเมียน
มันไปไต่เนาะมันเห็นแล้วบัดนี้
นะไปชอบเบิ่งอีกว่าคนย่างมาแต่ไกลสิเห็นบ่
เอามาต่อคนที่สองเนาะ สอนให้มันเยอะกว่านี้หน่อยนึงเนาะ
เอาดีก็เป็นตาสะโอ
เนาะ
ทุกคนสะอ่อนปีกมีไล่ให้ไล่ว่ามือนี้นะจากเป็นมันมาแต่กระเดือบ่ไหมจับน้องอยู่
โอ้ตะปูก็ไล่
ดิ ตัวตะปูตกเจอขึ้นมาจับเธอโอ้ยบ่ไหม เมื่อกี้ของน้องบอลตัวเยอะน้องอยู่รู้สึกว่ามีอีหยังคาตีนแล้วเหลียวมาบึ้งละโอ้โต ติดอยู่ตีนนี่ละล่าสุดหาบุกาตีนจุ่มน้ำละ
หงอยอยู่ข้างอยู่ถึงนี่
ว่าแต่ตีนจุน้ำนี่นึงละแล่นหมาโลดโอ้
เพิ่นเอาตัวขวยมาเสิร์ฟอะคือว่าไม่ปีง
หึงกับเห็นเพิ่นเวียงนะ
แล้วเฮาสิเอาแล้วเฮาสิมาซ่อนอันตูปูได้จังดึกนี่
เฮ้ตีนง่ายขนาดตีน
ปกติเมืองอุ้ยตื่นหมดหน่อย ปกติเมืองนี้จะบ่มีปีง เพิ่นก็สิว่านี่เห็นหยังเด็กน้อยสองคนแง้มแง้มแง้ม
ลมกำอุ้ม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 
เด็กน้อยแล่นไปเก็บน่ะมาแล้วเนี่ย หากินแบบเรียบง่ายตามธรรมชาติ ไม่ยังไม่ยัง
เออ
โอ้ย
ฝ่ายเฮ็ด
มีแต่คนบ่เต็ม
คิดว่าเป็นตัวคิดว่าตัวบงคือเราอ่อนนุ่มๆแล้วมาไต่มือย่อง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 
อันนั้นบุยานบุง
เออก็ระแวงไปไว้หั่นน่ะ
เต็มกำมือ เต็มกำมือแล้วเนาะจอย
อู้ตกไหม
โอ้ตก
นั่นเถอะ
ปล่อยให้มันเยอะนิดนึงเนาะคือสิคักเนาะ
คือแบบอันเฮ็ดอันเกาะเขาเอิ้นว่าเฮ็ดเฟืองอันนี้เดียวภูมิจู้ภูมิจูบนะมึงไหมเป็นตาสะอ่อนยามนี่ดังครอบแคบครอบแคบครอบแคบ
อืม ขันปล่อยให้มันเยอะนิดนึงนี่ซ้ำแบบเต็มปากเต็มปากเลยแหละ อันปล่อยให้มันเยอะนิดนึงให้เรากินดอกละคำอันนี้สามดอกต่อคำ อันอยู่พ่อเฮ็ดอันตัวอัน เฮาไปเอาเฮ็ดสนุนอยู่อันนี่นะคือสิออกเนาะ
จริงไหมคุณตัดหน้า
มันตัดหันมาฮอด
อืม
ไปแล้วว่าหันทูน้ำแล้วว่าหัน ระวังเด้ คนนั้นระแวงเอาแท้ว่าคุณ มันไม่ปีนงาไม้ หันหันหันเทิงนี้ โอ้สูงเติบอุ้ยอุ้ย โอ้ยผมแต่อึดแต่หิว มันอยู่ถึงอุ่นก็ยังกลุ่มเอามันเห็นไหม ทุกคนเห็นป่ะทุกคนนี่ มอนนี่นี่นะนี่นะคือมันแก่แล้วเนาะออกหลายขนาด
ยับเลย โอ้ได้ท้องห้อง <laughs> นี่เห็ดเห่าหลังจากที่เก็บมาได้เนาะทุกคนก็ประมาณนี้แม่นแต่ดอกงามๆเป็นตาสะอ่อนสะอ่อนพอดีเป็นตะยำเลย
ป้า พอดีแกงเนาะ
อืมพอดีแกงนะ
พอดีแกงกินครอบครัวเฮานะพอดีอิ่ม
นี่ พอดีอิ่มเพราะว่า
บ่อิ่มก็ซอกกินเจียวไป
เขาก็อันอยู่ข้างๆนี่นะ อ่าเห็ดขอนนี่น้องแฟดมาเอาประมาณสี่ห้าหกเครือแล้วเนาะ
จะไปจากเฮือ
ประมาณนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นอยู่ข้างๆนะเพิ่นปลูกยางเพิ่นปลูกยางแล้วเพิ่นหันซีด
ปลูกข้าวใส่แด้
เออแล้วฉีดยา
แล้วบัดนี้ข้าวบ่ขึ้น ข้าวบ่ขึ้นล่ะหญ้าละขึ้น แล้วเพิ่นก็เลยฉีดยาเนาะเพราะว่ามันหกแล้วเฮ็ดให้ยางหันอ่าเฮ็ดให้มันท่วมยางแล้วมันตึบแล้วยางสิบ่ขึ้นหั้นนะ
เพิ่นละฉีดยาเฮาบ่กล้าเอาอยู่แปะเพิ่นเฮามาเอาอยู่แคมน้ำพี่เนาะแต่ว่าก็หายห่วงเนาะทุกคนบ่ได้ปิดหยังดอกเนาะเพราะว่าเฮาเอาอยู่ไกลคันหาอยู่เกอก็พุ่นแหละเนาะเดี๋ยวน้องแฟดแจ้งข่าว <laughs> ประมาณนี้เนาะ
กะกินยาฆ่าหญ้ามันก็บ่ได้เป็นอันตราย
จะไปล้างท้องแล้วก็สลบ
หากเสียชีวิตมาสองคนแล้ว
ไปไปไปให้แม่เบิ่งว่าเฮาได้เฮ็ดงามได้เฮ็ดปักขาวๆนะ
แล้วก็สิไปนับ
ตรงหัวอยู่ข้างให้พ่อพ่อเพราะว่าพ่อหันไปแปลงรถแต่เช้าน้องบอมน้อง
ไปแปลกรถซาเล้งของใจเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แล้วน้องบอมน้องจูก็ต้องได้ไปนับงัวให้พ่อเนาะเพราะว่างัวหันมือมันมักคล้องคล้องอยู่บ่อนอ่ะกระโตอ่าอันเดียวก็เฮ้ยกระโตนก
กระตอกระตอหุ่นหุ่นหุ่นนั่นไม่
อืมกระโตหุ่นมันมักคล้องเพราะว่าเฮาเฮาอันใส่เสือกมันไล่เออใส่เสือกมันปะไว้กลางขังเลยเนาะ
นี่
ใส่เสือกคล้องไปเลยเพราะว่ายังต้อง
เฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันสิน
แม่น
เฮ็ดให้มันลึง
ไปไปเดี๋ยวไป
นี่ ได้เห็ดปวกอีกเนาะพี่น้อง นี่
เดี๋ยวพอตับแก้วเดี๋ยวพอตับแก้วใส่บักเผ็ดจักหน่อยหน่อย
<laughs> หาหน่อยเดี๋ยวก็พอ นี่มาปุ๊บมาโลดเนาะว่าแต่เข้าคังมาแล้วเห็นโลด คือว่าออกน้อยแท้ <laughs> ออกหลายกว่านี้น้อยหนึ่งก็บ่ได้ จุบจุบเอาออกมาสามนี่คือเอา
ล่าสุดคือรถบ่ไป
รถไปสร้างมาสามมือละ
เฮาก็เซาะอุ้ยบ่แม่นเห็ดตาบออกเต็มปุ่มเลยวะ
ดักโหดแล้วเห็นข้าม
ดูดู เฮาก็เลาะเซาะเห็ดตาบมาจนคุ้ยเลยเนาะ แล้วก็
โอ้ห้องแท้
หอมวะ
ห้องจริงหัวนี่นะ
อือบ่ออกเลยเนาะ
ป่านนี้ออกเป็นเม็ดแล้ว
ไปนับเบิ่งงัวคันครบแล้วเฮาก็มื้อ เอางัวคือมีน้อยแท้เอออยู่หึงพุ่น สองสี่หกเบิ่งดูบ่มีตัวคือคล้องเลยบ่ น้อยแฮง อันเศร้าแล้วว่าตีนอันนี้ โอ้จะว่าสุกแบบนี้เลยเนาะ
เออจะว่าแดง
เบิ่งเด้อ ต้องขออภัยด้วยนะต้องขออภัยด้วยเด้อทุกคนที่แม่เพิ่นนอนเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี่แม่เพิ่นบ่ทันระวังเนาะตีนที่เบื้องเจ็บเพิ่นไปเตะเสื้ออันนี้อีกโอ้
คือตอนนี้เขาก็ ให้ <laughs> เจ็บแท้เจ็บว่า
มื้อเช้านี้ บึ้งคือแห้งขนาดเลยเดี๋ยวเราสิมาทอกเซอร์ไพรส์แม่อือ ของปูดโอ้เหม็นทงนี้ว่าซะ
<laughs> นี่ นี่คือตัวเขาเก็บมื้อเช้านี่เนาะนี่เนาะนี่
เหม็นอันเดิมเลย อันเราไปเก็บเห็ดแล้วเขาเหม็นเหม็นคือเกิดตกมาก
แม่นเครือตดมานะแค่มันไม่มีเครือตดมา
มันต้องเป็นเนาะ
เอาสู้เก็บไปซื่อๆ
เหมือนเดิม
นี่โอ
บ่แม่นทิ่มก้อน้มันค่าหญ้าได้มา
บอ
เดี๋ยวให้บึ้งเขาเขาถ่ายคลิป
อุ้ยแถวอันนี้ยังได้ไล่ก็ลงมาอยู่อันนี้นะ
อะไร อันนี้เราว่าเรื่องเรื่องแบบนี้แม่นี่เรื่อง
เออมันออกอ่อนมันก็เลย
เรื่องเรื่องเงียว
เอาออกกับมันฮอนเนาะ
นี่ บึ้งไอ้นี่ได้เห็ดตาบอยู่อันข้างเฮาไหม เป็นตาสะอ่อน เดี๋ยวสิหาดอก อันนี้คืออันตัวขอนเฮ็ดอยู่เหือนเฮาเก็บเมื่อกี้เนาะแล้วก็ผสมกันตัวอีแม่เอามาแต่ส่วนยางแล้วก็เอาเหือนเวลามาอันจำพวกนี้
เอาไปเอาเงินไม่ล่าดีกว่า
อืมและจำพวกนี้แล้วแม่นนี่น้องบอมน้องยูไปเก็บเอาเมื่อกี้เนาะ
อีเข้า นี่
บอกเลยว่าหลายแหงเนาะ
จะเป็นสิเนาะแต่ว่าตัวนี้ขาวเนาะ
เอามาปนอืมอันนี้ขาว
อย่าเฝ้าปนเด้
มันแก่แล้ว
บอกถ้าเอามาปนกันนี่คือได้กินฮอตสองคาบเลยถ้าอยากกินมืดก็คือแกงมืดบาดเดียวแล้วก็กินโอ้ยอิ่มสะนำสมใจ
เออ
แกงหมดบ้านเดียว
อัน แกงมืดบาดเดียวเลยวะ
แกงแล้วก็แบ่งแบ่งขึ้นอยู่แถวนี้เนี่ย
ปลา แม่คือใจดีแกงมืดบาดเดียวเลยดีกว่า
แกงหมดบ้านเดียว
โอเคเนาะ
อย่าหัวไปทำไปทำเข้าอยู่หันจะให้ยัง <laughs> เข้าหันสิทามเขาก็บอก
จะเฮ็ดหยังจะมาเฮ็ดหยังหรือว่าเขาอยู่ข้างจะมาเฮ็ดหยังคนบอกข้ามเขาจะเฮ็ดหยังอันนั้นนะ
จะให้ยังหันนะ
เข้ามาให้มานาเขาก็ยังว่าเขาจะเฮ็ดหยังอันนั้น โอเคเนาะทุกคนเขาก็ไปเก็บเห็ดมาเนาะชีวิตอ่าของ
ชีวิตแบบเรียบง่ายของน้อง
เรียบง่ายหาอยู่หากินคือ
อืม
อ่าถ้าเราบ่ ถ้าเขาดุ
บุตรมัน
ถ้าเขาดุมั่นก็คือได้กินเนาะได้อยู่ได้กินเนาะทุกคน ถ้าว่าอากาศร้อนๆแบบนี้เนาะกะดุมั่นบ่ได้เพราะว่าออกไปนอกคือแบบแดดร้อนแบบนี้คือเป็นไข้แน่นอนได้ทุกคนก็ต้องระมัดระวังแน่เนาะสิดุมั่นส่ำใดก็ต้องดูแลตัวเองดีๆเนาะคือช่วงนี้
แม่น เจ็บหัวเป็นไข้แน่นอน ดูแลสุขภาพดูแลตัวเอง
เออ ดูแลสุขภาพให้ดีๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ร้อนๆเอาๆบดๆอยู่เนาะอากาศเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเลยโอเคเนาะแม่เบิ่งอันนี้
แม่สิโทรหาเอ้ยจ้า
เอออวด
ต้องอ้างลูกสาว
ต้องอวดต้องอวดเห็ดต้องอวดเห็ดขาวว่าได้หลายวันนี้
อืม อดลูกสาวลูกสาวลาไปหาตรงอกลูกสาวกุ๊ก
โอเคเนาะคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนเด้อเพราะว่าอ่าน้องบอมน้องยูก็ไปหาเห็ดได้สองกระตาพุ่นเนาะเห็น
เห็นมั้ง
เพิ่นบ่กิน
บ่เห็นบ่คนมั่นนะ
ไทยเมืองเพิ่นบ่กินดอกเฮ็ดข้าวนะ
ไทยเมืองเพิ่นบ่กินดอกเห็ดข้าว
สองกระตาเฮ็ดขาวน่ะ
โอเคเนาะทุกคนลาไปก่อนเด้อจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องแฝดบอมยูเห็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
ของลุงบ่ออกว่ะ ฮะ